ครับผมวันนี้ก็จะมาแนะนำทริค สั้นๆนะครับง่ายๆนะเกี่ยวกับการสังเกตนะครับ แกน ของชิ้นงานนะครับเป็นแนวฉากนั่นแหละนะครับ โดยเฉพาะมือใหม่นะครับอาจจะ งงว่าเอ๊ะชิ้นงานเรามันเป็นแนว ฉากแนว เก้าสิบ องศาหรือยังนะครับก็ มีวิธีการ นะครับให้ตัวโปรแกรมช่วยเช็คนะครับโดยการนะครับ เอา มาแก้ไขที่ default tray นะครับที่คำสั่ง style นะครับตรง color ตรงนี้นะครับ ปกติจะเป็น all same เนาะถ้าเราปรับเป็น by axis นะครับเห็นไหมฮะมันจะ แสดงผลตามแกนของเรานะครับก็คือถ้ามาตามแกนแดงเห็นไหม มัน เส้น edge ก็จะเป็นสีแดงนะครับเนี่ยถ้าเป็น เส้น สีน้ำเงินนะครับ ก็คือแกน Z นะครับแกนเขียวก็เป็นสีเขียวนะครับทีนี้ก็คือถ้าเป็นสีดำอย่างเงี้ยนะครับแสดงว่า ชิ้นงานมันไม่ได้แนว เก้าสิบ องศานั่นเองนะครับก็คือไม่ตรงแกนในใดใดนั่นเองนะครับเราก็สามารถตรวจสอบได้คร่าวๆนะครับ เวลางาน ซับซ้อนหรืออะไรต่างๆนะก็สามารถเปิดดูได้นะครับก็เป็นอีกทริคหนึ่งนะครับในการตรวจสอบ เส้น edge นะครับว่าตรงแนว เก้าสิบ องศาหรือไม่นะครับ เนาะก็ลองไปใช้กันดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเอาไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ